สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอ วิธีการนะครับ ที่เราจะจอย หรือต่อขา บูมเมอแรงของเรานะครับ ด้วยตาไก่นะครับผมนะครับ อันนี้คือแบบที่ต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ แบบที่ต่อแล้วนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามช่องผมใน YouTube นะครับ หรือในเพจ Facebook นะครับ อันนี้ก็จะจะพับได้นะครับ แล้วก็จอย หรือต่อขา นะครับสองจุดอีกจุดหนึ่งก็เป็นการ ต่อขาแบบใช้ที่ล็อกนะครับ ครับผม นะครับ แล้วก็ปลดออกเก็บได้ครับผม โอเค นะครับ อันนี้คือพลาสติกนะครับ ความหนาประมาณ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ ผมใช้พลาสติก แฟ้มใส่เอกสารนะครับ ในการทำนะครับผม ข้อดีของ การต่อขาด้วยตาไก่ก็คือหนึ่ง เราสามารถ นะครับ ประหยัด นะครับ ประหยัดตัว ของแฟ้มนะครับ สามารถ ทำบูมเมอแรงได้มากขึ้น นะครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราวาง วางไปนะครับ แล้วตัดนะครับ มันก็จะได้ หลายปีกนะครับ เอามารวมกันนะครับ สมมุติเราถ้าเราไม่ได้ต่อปีกนะครับ เราทำเป็นตัว อย่างเงี้ยเป็นตัวปุ๊บ เราวางไปเนี่ย เนี่ย ก็ยังไม่ได้สักตัวเลยเผลอๆแฟ้มหนึ่งอาจจะได้ แค่สองตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการ เพิ่มนะครับ ข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือวงบิน อาจจะสู้ ระยะวงบินมันจะสู้ ทำแบบไม่จอยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ปรับวงบินมาแล้วเป็นออกออกแบบโดยผมเองครับ ตัวนี้ออกแบบเองถือวงบินใช้ได้ครับผม นะครับ โอเค วันนี้จะมามาจอยให้ดูนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้บอกแบบหรือไม่ได้อะไรนะครับ มาบอกวิธีการทำนะครับ ว่าเราควรทำแบบไหนอย่างไรครับ ใช้เครื่องมือใกล้ๆตัวเรานะครับผม โอเค มาดู อุปกรณ์ครับ อันดับแรกก็เป็นตาไก่นะครับ ตาไก่นะครับ ที่สามารถซื้อได้ร้านเครื่องเขียนนะ นะครับว่าตาไก่ โอเค กรรไกรเอาไว้ตัด นะครับ ตัดที่เราเขียนแบบลงไปนะครับ แล้วก็มีไขควงด้ามเล็ก นะครับ ปาก แฉกเอาไว้แทงแทงรู นะครับ แล้วก็เป็นไขควงต่อด้ามนะครับ เป็นปากแบนใหญ่ กับ เป็นกลมๆนะครับ เอาไว้แทงรู นะครับผม แล้วก็มีดินสอ ยางลบดินสอ นะครับ เผื่อแบบมันผิดพลาด ซีแคม ไม้บรรทัดมาวัดนะครับ ความยาว แล้วก็ผมวันนี้ผมจะตัดปีกโดยใช้แผ่นอะคริลิกนะ วันนี้ผมไม่ได้ใช้คีม ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีแผ่นอะคริลิกดัดแต่ผมก็สามารถใช้คีม ดัด airfoil ได้ อย่างที่เคยเห็นใน ในแบบก่อนหน้านี้นะครับในในในโอเค โอเค อันนี้พลาสติกนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ผมมีเศษของแผ่นพลาสติกอยู่ นะครับผม นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็ เอาแบบที่ผมเตรียมมานะครับ นี่ผมตัดมาสองตัวเลยแบบ เอาแบบมาทาบลงไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นเนาะ แบบมาทาบ นะครับ แล้วก็ลากดินสอไป ลาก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 นะครับ ลากตามแบบนะครับ ก็จะออกมา ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นนะแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใช้ กรรไกร ตัดนะครับ ผมจะตัดให้ดูปีกนึงนะ นะผมขออนุญาตถอดแว่นก่อน การตัดนั้นควรจะลง ให้ตัดกินเข้ามาใน ในในเส้น ในเส้นดินสอนะ ให้กินเข้ามา ไม่ให้ไม่เห็นเส้นดินสอนะครับ การตัด ก็ควร มันจะยากตอนเข้าโค้ง เข้าโค้งตามปีกเนี่ย เราควรจะวางกรรไกรให้ ให้ดีแล้วสาดโค้งไปเลย อย่าอย่าไปตัดแล้วเบรกตัดแล้วเบรกบ่อยๆ ซึ่งมันจะทำให้ ให้มันเป็นให้ให้พลาสติกเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับ มันต้องเอากระดาษทรายมาแก้ทีหลังยุ่งยากครับ ผมก็ตัดไปเลยครับปึ๊บปึ๊บดูผมไม่ตัดตัวอย่างให้ดูนะเวลาผมสาดโค้งผมก็เอียงปุ๊บสาดปึ๊บ ให้มันรับอย่างเงี้ย ครับ นะครับ ก็สาดปึ๊บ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  นะครับ ก็ตัดอันนี้ก็สาดโค้งไปฟ้าฟ้าฟ้า ก็ต้องบางทีมันต้องฝึกครับ ถึงจะชำนาญฝ่าผมจะได้ขนาดนี้ก็โอ้โห มีความ สูญเสียแล้วต้องมาแก้กันพอสมควรนะครับ ช่วงนี้จะยากหน่อยสาดโค้งปั๊บให้ให้เราเอียง เอียง แผ่นพลาสติกนะครับ โอเค แล้วก็ตัดไปตามแบบ กรรไกรต้องคมนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ ตัดมุมหน่อย ครับ บางคนถามว่าดินสอเอามาทำอะไร ดินสอก็เผื่อเราตัดรอยดินสอไม่ ไม่ดีเงี้ยก็ทำการลบรอยดินสอที่มันค้างอยู่นะครับ ลบ ลบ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 นะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆ มันถ้าสมมุติว่ารอยที่เราตัดเนี่ยเราใช้กรรไกรตัดดีเดินดีแล้วเนี่ยมันไม่มีคมนะครับก็ไม่ต้องเอา กระดาษทรายลูบนะครับแต่ถ้ามันเป็นคมหรือเป็นรอย ก็เอากระดาษทรายลูบหน่อยก็จะดีนะครับเพื่อเก็บ รายละเอียดนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นการเจาะรูนะ ครับอันนี้ตัวเดิมนะที่ตัดเมื่อกี้นะ ก็จะทาบแบบลงไป นะครับ ทาบแบบ ดินสอมาร์กรูไว้ที่จะเจาะนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ มาร์กรูที่จะเจาะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเจาะนะครับ ก็ให้ใช้ ไขควง แฉกเล็กนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็วางเจาะลงไปนำนำร่องนะครับเจาะ ปั๊บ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 แทง นะครับผม แล้วดึงออกมา ได้หนึ่งรูแล้วครับ ไปรูที่สองแทง ปุ๊บหมุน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  อ่า ก็จะได้นะครับ สองรูซึ่งเป็นรูเล็กๆอยู่นะครับ ต่อไปมาถึง การ burn โลเอ้ย burn รูหรือทำรูให้ใหญ่ขึ้น ถ้าท่านอื่นมีที่ตัดหรือมีที่เจาะก็จะจะดีนะครับแต่ผมใช้วิธีนี้ผมถนัดกว่านะครับก็แหย่ลงไปนะครับ ไม้เป็นปลายแหลมนะ แหย่ลงไปหมุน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  อ่าดึงออกมานะครับ แหย่ลงไปดึงดึงดึง หมุนหมุนหมุนปุ๊บ โอเคนะครับก็ รูก็จะใหญ่แล้วนะครับพร้อมที่จะใส่ตาไก่แต่เนี้ยมันจะมีครีบที่เราแทงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องตัดออกนะครับ ก็ต้องตัดออกนะครับ ก็ใช้ คัตเตอร์นะครับตัดออกเดี๋ยวผมหยิบคัตเตอร์แป๊บนึง นี่ครับคัตเตอร์มาแล้ว ตัดนะครับ ครับตรงนี้ครับเห็นไหมวางไว้ตัดนะครับโอเค ผมจะเฉือนให้ดูนะ ปึ๊บ เฉือนลงไปเห็นไหมครับกระเด็นออกมาแล้ว นี่นะครับ มันก็จะเรียบนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ตัดปุ๊บ นี่ครับโอเคฮะมันก็จะเป็นรูจะตัดออกรูก็จะเรียบนะครับพร้อมใส่ตาไก่นะครับผม อ่านี่ครับ นี่คือเศษของมันที่ตัดเมื่อกี้ครับ โอเค ต่อไปถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีความกระกระด้างหรือว่า ขัดเพื่อนๆตัดไม่ดีเนี่ยก็ใช้กระดาษทรายนะครับลูบ ลูบแต่งให้มันเนียนขึ้นให้มันลบคมนะครับ ไม่ให้มันมีคม เวลาเล่นจะได้ไม่มีปัญหานะครับเวลากลับมาอะไรเงี้ยโอเค ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าตัด <coughs> โอเค ต่อไป จะเป็นการดัด airfoil ก่อนเนาะ ดัด airfoil ผมจะใช้นะครับอันนี้สองตัวนะ อ่าอะคริลิกนะครับ วันนี้ผมจะดัดให้ดูเลยนะครับ <coughs> ผมใช้สีแคมนะเป็นตัวล็อกอะคริลิกสองแผ่นนะ อะคริลิกตัวนี้ก็จะหนาประมาณ สี่ สี่มิลถึงห้ามิลนะครับอะคริลิกประกบกัน หรือเพื่อนๆถนัดแบบอื่นก็ใช้กันดูได้นะครับ ไปผมก็ล็อกเอาซีแคมล็อกก่อนหนึ่งข้างนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บผมก็เอา นะครับ ปีก นะครับผมมาดัด airfoil นะครับ ผมลอกแบบก่อนว่าจะดัดประมาณไหนนะครับ ครับสามปีกนะเราควรดัดก่อน จะใส่ ตาไก่นะมันจะทำให้เรา ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผม โอเคเราวางไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เอา ซีแคม อีกหนึ่งตัวนะครับ มาล็อก ครับล็อกไว้ ปึ๊บโอเคต่อไปเป็นการดัด airfoil นะครับดูนะครับกดลงไป ป๊าบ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  อ่าโอเคเสร็จแล้วหนึ่งปีกนะครับ นะครับดัด airfoil เดี๋ยวมาจัดอีกทีหนึ่งตอนใส่นะครับ อันนี้เราดัดไปก่อน ปีกที่สอง โอเคปีกที่สองเสร็จแล้วต่อไปปีกที่สาม โอเค ต่อไปเป็นการจอยปีกนะครับ วิธีการจอยนะครับก็ อันนี้นะครับปลายนะอันนี้โคนนะครับอันนี้ปลายนี่โคนนะให้เอาปลายเนี่ยสอดใต้ล่างกับโคนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไว้ด้านบนถามได้ไหมก็ได้แต่มัน มันอยู่ข้างหน้ามันจะไม่สวยนะครับให้สอดด้านล่างจะสวยกว่าโอเค เอาตาไก่มา หนึ่งตัวนะครับ นะครับวางลงไปนะครับเนี่ยอาจจะพอดีกัน กับรูที่เราเจาะไว้นะครับ แล้วก็ใส่ข้างใต้ไปปุ๊บ แล้วก็วาง นะครับวางให้มันมันมันแล้วก็เปลี่ยนจากปลายแหลมให้เป็นปากแบนนะครับ พอดีถ้าใครมีเครื่องย้ำตาไก่ก็ใช้ได้เลยนะครับของผมไม่มีผมก็ เอาแบบง่ายๆนะครับแล้วก็กดลงไป กดให้มันล็อกนะครับ นะครับเอาปากแฉกกดไปกด กดไป กดให้รอบครับเพราะมันทำปีกไว้รอบเหมือน เหมือนอะไรดีเรียกไม่ถูกโอเค โอเค เสร็จแล้วหนึ่งปีกต่อไปต่ออีกปีกก็เอาตาไก่ใส่ อ่านี้นะ แล้วก็เอาอีกปีกหนึ่งมาต่ออย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็พลิกลงมาด้านล่างด้านหลังนะครับแล้วก็กดเหมือนเดิม กด กด มาแชร์แชร์แบ่งๆกันครับเผื่อใครจะมีดีไซน์มีทำเล่น คลิปนี้ไม่ได้ให้แบบนะครับ ใคร อยากได้แบบหรืออยากได้แบบนี้เอาไปเล่นก็ อุดหนุนก็ได้ครับ ในเพจ บูมเมอแรงจันทบุรีครับผมครับมีจำหน่ายอยู่ครับ โอเคอันนี้อีกตัวสุดท้ายนะครับ ต่อขาที่เหลือมาจอยนะครับปั๊บ ถ้าเป็นแบบเดียวกันมันจะไม่ผิดพลาดและทุกอย่างจะได้ ได้ระดับนะครับ ติดเข้าไป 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 ติดเข้าไปโอเค แล้วก็ คนมีเครื่องย้ำมันก็จะเรียบนะแต่เนี่ยมันยังไม่เรียบผมก็มีวิธีการทำให้เรียบก็โดยการใช้ฟรีแคมป์เหมือนเดิมครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ขัน ขันอัดนะครับเพื่อให้มัน แน่นขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงของปีกโอเคมันก็ทำให้เรียบด้วย นะครับมาหนึ่งปีก ปีที่สอง คลิปนี้ดูกันยาวๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ดูเป็นความรู้ก็ได้ครับ อ่าปั๊บปีกที่สอง เดี๋ยวทำเสร็จไปเทสกันเลยนะ ปีกที่สาม โอเคเป็นอัน เสร็จเรียบร้อย โอเคแบบนี้จะพับปีกไม่ได้นะต่อไปก็มาทำการ เซต airfoil นะครับต้นแบบนะครับก็จะจะดูนะครับ อย่างนี้ครับ อย่าให้มันอย่าให้มันงอมากครับผม ก็จะดัดคืนได้นะครับ ให้มันมีความงอ slope นะครับ อย่างอันนี้ ก็จะงอมากไปก็ดัดคืน นะครับงานพลาสติกมันดัดคืนได้นะครับโอเคปีกที่สาม ก็งอมากไปนะครับก็ดัดคืน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าบูมเมอแรงชนิดนี้นะครับพลาสติกเนี่ย ถ้าเกิดมันบินต่ำ เราอยากให้มันบินสูงขึ้นนะครับเราก็ดัด ดัดปีกนะครับ ดัดปีกแบบนี้มันก็จะทำให้บินสูงขึ้น แต่กรณีมันบินมันบินสูงวงมันสูงกลับมาสูงอยากให้ต่ำก็ทำการกดลงไปนะครับกดไป กดทั้งสามปีกหรือกดปีกใดปีกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดมันเลี้ยวก่อน หรือว่า มันม้วนก่อนเนี่ยคำนวณลมดีแล้วถ้าเกิดเล่นเอาดอเงี้ย ก็ต้องมาทำการดัดปีกใดปีกหนึ่งนะครับดัด ลองลองดัดดูได้ครับเพราะเป็นพลาสติกนะครับไม่เสียหายครับ โอเค งั้นเราไป test กันเลยครับผมโอเค อยู่กันยาวๆครับคลิปนี้ โอเค ตัวนี้นะที่ทำเมื่อกี้ครับผม อีกสองตัวไม่ได้ไปโอเคไปลุยกัน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับขากล้องก่อน กับที่เทสเดิมๆเราครับผม อ้อมต้นเสาหน้าบ้าน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เทสกันนะครับ โอเคนี่นะครับเดี๋ยวเช็ค airfoil อีกรอบหนึ่ง ปาปาปา โอเคลองปาดูครับครั้งแรก ว่าจะบินมาแบบไหน ครั้งแรกชนเสาไฟเอาใหม่เอาใหม่ บินต่ำไปครับแล้วก็แรงยกของปีกไม่มี ก็ต้อง ดัด แรงยก เพิ่มนะครับโดยการคลายหน่อยไม่ให้มันงอมาก นะครับผม โอเคลองดูกันอีกรอบตอนนี้ลูกน้องมาเต็มเลย โอเคเมื่อกี้หลุดมือครับ โอเคกลับมานะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ โอเค โอเค กลับมานะครับแต่ แรงยกของปีกยังไม่พอ ก็ทำการดัดคืน โอเค อีกรอบ บินสูงไปครับ เอาไว้ต่ำก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ครับดูอีกรอบครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมครับบูมแมลงจันทบุรีครับ บูมแมลงจากพลาสติก นะครับต่อขาด้วยตาไก่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ